สวัสดีค่ะ สบายดี มาพบกับยิมอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะ FC ก็ขอเพลงเข้ามาค่ะทุกคน ยิมว่างแล้วนะจ๊ะ ก็เลยจะมาลงให้นะคะ เพลงนี้นะคะที่ขอกันเข้ามาก็คือเพลงเหลือใจเดนะคะ ขับร้องโดย SOMBATH 97 นะคะ featuring กับ นัทชนกนะคะ Temple Boy นะคะ เพลงนี้นะคะออกมาวันที่ 1 มกราคมที่มาผ่านมาค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมียอดวิวอยู่ที่ 370,000 วิวแล้วค่ะ เพลงจะเพราะจะม่วนขนาดไหนไปฟังกันดีกว่าค่ะ
โอ้ยละน้อ
ลำมาแล้วค่ะ ลำขึ้นก่อนเลย
อีพ่อ อีแม่เอ๋ย
วิวสวยอะทุ่งดอกบัว
อีพ่ออีแม่กินข้าวบ่เอิ้นข่อยแน่เป็นหยังบ่มาแวหาข่อยอยู่พี่แน่ อีพ่ออีแม่กินแล้วบ่จงไว้แน่มาพอแต่แจ่วบักเขือโอ้ยจังมันเหลือใจแท้
อีพ่ออีแม่กินแล้วบ่จง
อีพ่ออีแม่กินข้าวบ่เอิ้นลูกแน่เป็นหยังบ่มาแวหาลูกอยู่พี่แน่ มาเล่นน้ำหมู่อยู่เฮียนข้างๆนี่แม่สุดท้ายกินแจ่วบักเขือโอ้ยจังมันเหลือใจเด้
เฮ้ยดีดพิณด้วยเจ๋งอ่ะ
ลวกผักจำแจ่วห่อหมกฮวกน่ะมันคักหลายแนวกินอยู่บ้านแซ่บกว่าหมู่แล้วมันอ้อลามคนไปไทยมาบ่ฮู้จักเขาก็ยังเอิ้นแต่ว่าเป็นหยังเจ้าคือบ่เอิ้นข้อยแน่
ลวกผักจ้ำแจ่ว
โอ้ยข้อยคือมาเหลือใจแท้
เหลือใจนะพ่อแม่ไม่แบบไม่ชวนกินข้าวหรือว่า
เหลือใจเด้ โอ้ใจเด้บ่มีแนวให้อิ่มแล้วแนมไปเบิ่งหอเขาบ่พอปันอิ่มคำจำเจ้าจำมีแม่บ่จงแนวกินก็มีแต่เขาอยู่ในติบบัดของกินบ่มีซ้ำอุกใจเด้ โอ้ใจเด้มโนในต้อยต่ำแต่บ่เฮ็ดแท้ๆคือท้องขาแม่มันแหกใส่เจ้ากองเขาน้อยตกเที่ยงก็มีแต่ยมมาบานจักสิดึงหัวลงพื้
กล่องข้าวน้อยตกเถียง
นลงพื้นแล้วนอแล้วนอสิลงพื้นโอ้ย
อีพ่ออีแม่กินข้าวบ่เอิ้นข่อยแน่เป็นหยังบ่มาแวหาข่อยอยู่พี่แน่
เพลงนี้ผสมผสานได้ดีมากทุกคน เนื้อหาดีด้วยค่ะ
อีพ่ออีแม่กินแล้วบ่จ จงไว้แน่มาพอแต่แจวบักเขือโอ้ยจังมันเหลือใจแท้ อีพ่ออีแม่กินข้าวบ่เอิ้นลูกแน่เป็นหยังบ่มาแวฮับลูกอยู่พี่แน่ มาเล่นน้ำหมู่อยู่เฮียนข้างๆนี่แม่สุดท้ายกินแจ่วบักเขือโอ้ยจังมันเหลือใจเด้
เสียงนักร้องก็แบบใส แบบ เสียงใสมากนักร้องคนนี้นะคะ มาแล้วจ้า
ສະບາຍ ດີ ຂ້ອຍມີຊື່ ສົມບັດ
SOMBATH 97
ຂ້ອຍເປັນຄົນມັກມ່ວນ ຂ້ອຍເປັນຄົນມັກສ່ວນ ສວນຜູ້ສາວໄປແຍ່ ແຍ່ໝົດສົ້ມຢູ່ຕົ້ນບັກມ່ວງຫຼັງບ້ານ ซุมไทบ้านเพิ่นเอิ้นข้อยว่าบักหำ
ส่วนผู้สาวไปแย่
เช้าฮอดค่ำบ่เป็นอันหลับอันนอน ความจองหองไปขึ้นบักขามแม่เฒ่าแก่น เพิ่นจับได้ซุมข้อยก็พากันแล่น บาดกลับมาฮอดบ้านอีแม่บ่เอิ้นกินข้าว โอ้ยโอ้โอ้ยอีพ่อบ่เอิ้นกินข้าว
มัวแต่ไปดื้อเนาะมา กลับบ้านมาแม่ไม่เรียกกินข้าว
โอ้ย จั่งแม่นเหลือใจแฮงขนาด ลวกผักกาดแจ่วบักกอกข้อยอยู่ไส
เอ๊ะเอ๊ะ
หมกหน่อลาบกับต้มไก่
ดนตรีม้วน
คิดจั่งใดมาเหลือไว้แต่หัว แม่นผู้ใดเคยเป็นดอกคือข้อย ตอนยังน้อยเว้ามาแล้วอยากหัว มัวแต่เล่นฟ้าสางจนฟ้ามัว บาดสุดท้ายกลับมาบ่เห็นตอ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 น โอ้ย เหลือใจเด้
เหลือใจเด้ จบแล้วค่ะเหลือใจเด้นะคะนักร้องร้องดีทุกคนเลยค่ะแล้วก็เสียงดีนะคะผสมผสานแบบจังหวะดนตรีได้ดีมากนะคะเนื้อหาเพลงก็ดีค่ะหยิมฟังแล้วก็แบบเพราะนะคะเป็นสำเนียงแบบ หมอลำผสมกับจังหวะ โจ๊ะโจ๊ะนะคะทำให้หยิมแบบยิ้มตามเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หยิมด้วยนะคะสวัสดี